กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับซ่องน้องคำนำโชคเด้อพี่น้องเด้อเฮาเป็นตากล้องให้ แต่น้องคำนำโชคน่ะบ่ได้มาพี่น้องอยู่เฮือน ลูกเพิ่นมีแต่หายกับหายแม่น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องให้เด้อพี่น้องมื้อนี้ เฮาสิไปเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวก่อนปะลุงเอ้ย
เสื้อเจ้าแน่นเลยนะเสื้อทางขาว
มันกำลังเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยหยบหยบอยู่
สวัสดีพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ
มาน้องอันเลย
เกี่ยวข้าวยำแรงมานี่
เกี่ยวข้าวน้ำแรงๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือตอนแรงแล้วพี่น้อง อืม ใครแต่บ่แดดแห้งมื้อนี้ ใครแต่บ่แดดแห้งพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวน้ำแรงๆพี่น้อง ส่องน้องคำนำโศกเด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มเนี่ยเด้อพี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่ได้ลงมาพี่น้องเอ้ย
เอายังบ่ได้เกี่ยวก็ได้
เกี่ยวข้าวยามแรงๆพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวเลย เขาย่างหลัดไปหน้าหน่อย
แดดเริ่มออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย หน้ากกตาลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสุกกับผู้เล่ลงผู้แหละพี่น้องเอ้ย คันเกี่ยวคันจ้างนี่มื้อหนึ่งจะว่าแล้วบ่จัก แม่น้องอันเอ้ยว่ายังบ่สุกพี่น้องเอ้ย เออ น้องนัดกำลังย่างเปาเกี่ยวเอากุบพี่น้องเอ้ยเปาอยู่ซ้าย เออ แดดเริ่มออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ไปยังยืนอยู่เฮือน ยืนกัน
บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยลมกับพัดปี้วีค่แต่ว่ามีลมเนี่ยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือรถซาผู้ไทยพี่น้องมันมาเกี่ยวข้าว ป่าลุงเอ้ย ใครเนี่ยจะลมพัดวีวีเย็นดีพี่น้องเอ้ย หึ เออรถคนงานเกี่ยวข้าวพี่น้อง จ้างรถเขาจะมา <laughs>
พี่น้อง ลงเกี่ยวข่าวแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้
เอาแต่ กำลังสิลงเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย แม่น้องอันเนยเก็บแมงมันไปนำพี่น้องเอ้ย โอ้ติบข้าวเฮาก็ยังเรียนเลยสายอยู่เกี้ยวคือบ่หอยขึ้นติบข้าวน่ะหมดงามขึ้นได้ เอาตายเก็บหอยแน่ หมาสิบ่กินบ่แนวอยู่แนวกินคือบ่ไปไว้โลด
ให้ย่อไปไว้ท้ายรถนะ เป็นหมอนะ
ย่อไปโลดฮัม เขียวตอเกี่ยวไป
ไปเกี่ยวเขานี่แหล้ว
เกี่ยวภาษานะ
เขาบอกรู้แต่
เกี่ยวพอเนยเพื่อพอเนยเบิ่งคักเลย
เกี่ยวพออันนี้ก็หาคือกันเด้อ
ป้า เริ่มแดดแล้วพี่น้องเอ้ย
รับได้
สบายดีพี่น้องเกี่ยวเข่าเด้อป้าลุง
เออสาวบ่าวผู้ไทยพี่น้องเอ้ย
เอาไทยมา ท่าโคมูพี่น้อง
ชอบใจเราแม่
<laughs> แดดท้องเฮ้ย อีกอย่างพอกับกินเพื่อลูกเพื่อเต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นท้องเพิ่นใสเด้อพี่น้อง หา6 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ยสาวผู้ไทยก็ได้ ปานเนี่ยก็ยังเฮ็ดเวียกขโมกขโมยพี่น้องเอ้ย
เสร็จแล้วเขาบ่มีเงินเกิดลูกหาเงินไว้
แม่น ก็ลูก
ถอดมือไผเนี่ยเชียว
แม่น
มือพออันนั้น มันต้องเกี่ยว
บ่มั่นใจแล้วใส่กระบอก
โอ้เอามา
หาเงินไว้คลอดลูกพี่น้องเอ้ยจังหน่อยคลอดลูกคลอดเต้าก็ลำบาก จักสิหาหยัง
เกี่ยวบ่ไหวเราบ่ย่านข้อมือ
มัน มีรันสื่อมาทองวงมาเลย แล้วทำก็บ่เงิน คือก็บ่ไง เราจะพาแตะมาแซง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  เราจะพาแตะมา เออดีๆได้เหี่ยได้ กูบ่มั่นใจกูจะมันเสีย
ลงลงลงเฮ้ยพี่น้อง
ไปเห็ดเอาแล้วมันลง
สิลงหายที่สองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังลุยพี่น้องเอ้ยกำลังลุยลุยเลยตอนแรงรอบแรงพี่น้องจักสิได้จังไห้เดี๋ยวถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยหน้าแม่น้องแกมเออหน้าพี่น้องแกมบมมาสันหน้า
สบายดีพี่น้อง
ว่ายปิดหน้าปิดตาเฮาว่าโจรบ่ได้นี่นะ โพดโพได้น้องนาดนะโพดโพพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ลงให้ท้องเลยเด้อพี่น้อง
ปิดหน้าปิดตาพี่ลงเกี่ยวข่าวพี่น้องเลย
อ่า หายที่สองแล้วพี่น้อง
ตาตายมาเกี่ยวทาก็น้องป้าน้องป้า แล้วให้มันก็ส่งเลย
อ๋อ
เป็นไงมาต่างเนาะ
อืมอืมอืม พี่น้องเอ้ยธรรมศาสตร์พี่น้อง
บุญพลาไผมันเลย
ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อทงไห้ทงหน้าแม่น้องแก้มบุ้มถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มเป็นตากล้องให้ได้พี่น้องเด้อซ่องน้องคำน้ำโซ่พี่น้องอันนี้คือบ่าวตายพี่น้องขมุกขโมยเลย
สบายดี
สามรอบเลยบ่าวตายเอ้ย <laughs>
โอ้ยโป้งมาปากกาทางเล็บตัวเอง
นี่อีกแล้ว
ทางมันเกี่ยวก็เอาดิ
เอายังหัดเนี่ยกว่าเกี้ยวเอ้ย
เอามือใส่แล้วก็เพื่อนนะคะ
ข้อที่บาทจะไม่
แม่น้องอเนยเกี่ยวกอมือพี่น้องเอ้ยหัวเล็บจนออก กอบต่อเพื่องถังกะห้วยพ่ออยากหายผู้แล้ว
ก็เครื่องค่ะ
จักน้องนัดไปอยู่แจน่ะนาทีก็มาเกี่ยวใกล้ๆกันนี่
บอกไกลกันจะ ไกลไกลแต่ตัวแต่หัวใจใกล้ทีนี้
แมนแมนไกลแต่ตัวหัวใจไก่จ้า เออ ไกลแต่ตัวหัวใจไม่ไกลนะจ๊ะพี่น้อง แม่น้องแกบุ้มก็ว่าไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะโอ้ย เมื่อกล้องเขาละ เจ้าของซ่องเขาละจักว่าไปเรื่อยๆคือเฮาหรือบ่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
บอกไปเรื่อยๆ
พอไปเรื่อยๆ
ว่าแบบนี้มันก็บ่ได้แล้วเอ้ย
<laughs> เจ้าของซ่องเขาละบ่ได้ว่าในนี่บ่
เจ้าของช่องเขาบ่ได้ว่าไปเรื่อยๆนะ
ว่าไปเรื่อยๆได้นี่ อิ๊
เขาว่าน้อยหนึ่งเขาก็พ่อ
ว ว้าวหน่อยหนึ่ง
แม่น
โอ้ยตายเลยเขาเสียเมน้องแก้มบุ้มในปากกือบ่เป็นตากล้องก็ได้ เฮาต้องเว้าพี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องบ่ฮู้จัก
เปลี่ยนตากล้องเพิ่นว่าไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนตากล้องว่าไปเรื่อยๆบ่าวตายว่า
เสียงทุก
พี่น้องเอ้ย
โอ้บักมันไหวของเขา
เออแดดออกมาเลยบ่าวตายเอ้ยบ่าวตายเกี่ยวข้าวไวๆพี่น้องเอ้ยมึงดูผลเห็ดนะมึงดู
เออทุกแล้วไหวขนาด
ไวพี่น้องเอ้ยพูนพูน
เขาเรื่องน้ำมันก็เมื่อวานนี่สิ
พูน พูนแห่งจ้อไปหาผู้สาวแล้วพูนเปิดทางหน้าผู้สาว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตามไปตามพี่น้องเอ้ย
คุณว่าเขาที่ชอบกันเลยฮะ
คนสิสอนกันละพี่น้องตามไปตามเลยพูนพูน พูน ป้า
ว่าคนนี้ก็คนละแสน
พี่น้องเอ้ย ฮ่าโธ่ พี่น้องจ้า
ดูโทรศัพท์นะพ่อมันมีแค่ลูกน้องพวก
โหดโพเลยพี่น้องเอ้ย
โรงเรียนไปไปไปยุกบอกกันไม่ถูกเขาบอกเพิ่งมาให้คิดกันหน่อยนะ เขาก็ไม่
เฮ้ยกรุ๊ปเต็งน่ะอยู่รถบ่เฮ้ย
เอ้ยว่าอยู่เหือน
มาอยู่เพื่อน
เอา
ถ้าเขาจะไปเหี่ยพ่อแม่เป็นอ้างหัวซัก
เอามาแล้วว่าอยู่เทียง
โอ้ยเบื่อเพิ่นเด้ไปไหวยังดิ
ไว้แน่
อืม
จ้อหน่อยเนาะ
เอาเรื่องละเอียดหลีก็ตะแพง
พี่น้องเอ้ย
เขาไม่ได้เลยมันอยู่เขาข้างหน้าได้ มันพาไปที่บ้านเลย
เกี่ยวข้าวพี่น้อง ยำแรงๆพี่น้องเอ้ยแดดก็เริ่มแจ้งออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้คนเกี่ยวข้าวกัน เริ่มแดดออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทงแม่น้องอาเนยน่ะโทรศัพท์ตากแดดนะฮะ
มีปัญญาแล้วมันเปลือง อันนี้ก็งามนี่ฮะ บัตรในเรื่องสี่
ป้าแดดเริ่มออกมาเลยพี่น้องเอ้ยมือกล้องกับ หมวกเบียร์ก็ไม่ได้ใส่นี่ พี่น้องคลิปนี้ก็จะดำลาพาจากพี่น้องไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำนำโชคเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปพี่น้อง สบายดีขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ไปดิพี่น้อง